โอเคสวัสดีครับทุกคน คลิปนี้ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับรถบังคับเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าน่าจะไม่ ไม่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 น่าจะเขาเรียกอะไรล่ะ เป็นสิ่งที่ผมไม่ถนัดอะมันเป็น เป็น อาร์ ซี ใช่ไหมวะ มันน่าจะเรียกว่า อาร์ ซี ได้ มันน่าจะเรียกว่า Hobby ได้ คือมันเป็นรถบังคับสเกลประมาณหนึ่งต่อสิบสอง คือผมอะไปได้มาจากร้านมือสองนะครับ แล้วเขาอะ <coughs> ประมาณเหมือนแบบ เรียกว่าไงดี เหมือนเหมือน เหมือนจะโชว์ว่าไอ้รถเนี่ยมันเป็นรถ อาร์ ซี นะ มัน มันก็ มันก็เหมือน มันก็มีฟังก์ชัน อาร์ ซี จริงๆแหละนะครับ ก็เริ่มจากรีโมทแล้วกัน คือใครเคยเล่นอยู่คอมเมนต์ด้วยนะครับ ผมไม่เคยเล่น เอ่อ รีโมท ก็ขั้วบวกขั้วลบ ปึ๊บ ใส่แบต ใช้สองก้อนเองนะ สอง เอ อ่า ก็จะมีไฟติดนะครับ แล้วก็ตัวรถ ตัวรถเนี่ย ระบบเขาเป็นขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ แล้วก็ มันจะใช้เพลา คือตรงนี้เป็นห้องมอเตอร์หรือห้องเกียร์นะครับ ส่งกำลังไปนะครับ ด้านหน้า ด้านหลังแบบข้อต่ออ่อน แล้วก็ช่วงล่างเขาจะเป็นแบบแหนบนะครับ หน้าหลังเลย ก็ เขาบอกว่าน้องรุ่นน้องผมบอกว่ามันเป็นแหนบนะ เป็นเหมือนแบบสเกล ซึ่งรถสเกลผมไม่ได้เล่น ผมไม่ค่อยมีความรู้ด้านนี้เท่าไหร่นะครับ ก็เอามาแชร์ให้ดูแล้วกัน ยางเป็นแบบเป็นลมข้างในนะครับ เหมือนกับรถ อาร์ ซี ทั่วไปนะครับ ชิ้นส่วนมีชำรุดมาบ้างนะครับ ตรงตรงนี้หักมา แล้วก็มี prop นะครับ พวกโคมไฟ พวก อะไรเนี่ยที่พลั่วนะครับ มียางอะไหล่ มี กระป๋องน้ำมันถอดได้นะ อืม ก็ประมาณนี้ จริงๆ น่าจะมี prop อื่นๆอีกนะครับ แต่ว่าผมได้มาเท่านี้เลย จริงมันน่าจะมีเหมือนผ้าใบข้างบนอะไรเงี้ย แต่ได้มาไม่ครบ ได้มาแค่นี้นะครับ อืม ฝาก็เปิดตรงนี้ ผมไม่มีแบตตรงรุ่นนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเอาสองเซลล์เสียบใช้ดู โอเค อืม อุ้ย โทษที อ่าโอเค <coughs> ขอขึ้น stand นะครับ โอ้ยขึ้นทางไหนดีเนี่ย โอ้ขึ้นไม่ได้ เดี๋ยวหา stand ก่อน ได้ไหม ได้แหละ ได้มั้ง โอเค stand แบบจำเป็นนะ เพราะว่าไม่มี stand นะครับ โอเค น่าจะชัดที่สุดมุมนี้ เดี๋ยวเราจะลอง test ดูกันครับ ปกติแล้วอ่ะ ผมจะเปิดรีโมทก่อน แล้วค่อยเปิดตัวรถนะครับ แต่ฟังก์ชันณตอนนี้เนี่ย คือมันจำเป็นต้องเปิดรถก่อน อ่ะเดี๋ยวผมลองเปิดรีโมทก่อน แล้วเปิดตัวรถ เจอไหมอ๋อ ก็เจอนะ โอเค ได้อยู่โดยปกติแล้วเราจะเปิดรีโมทก่อนนะครับ ให้เปิดตัวรถ แล้วเวลาปิดเราปิดรถแล้วค่อยปิดรีโมทนะ อ่า เลี้ยวซ้าย เลี้ยวขวา ได้อยู่นะครับ เดี๋ยวลองเร่งดู <coughs> เขาสามารถจะปรับ trim ได้นะครับ trim คันเร่งและ trim เลี้ยว trim เลี้ยวก็อยู่ตรงนี้ trim เร่งฝั่งนี้ครับ เห็นไหมครับ ล้อก็จะขยับมา เนี่ยสุดละอ่าเนี่ยได้ center แล้วนะครับ เนี่ยคือปรับ trim เลี้ยวนะครับ ส่วน trim เร่งก็นะรถก็จะวิ่งเอง แล้วตอนนี้วิ่งถอยหลังนะครับ อันนี้วิ่งเดินหน้า ตอนนี้ผมตั้ง center ไว้นะครับ ทั้ง trim เร่ง trim เลี้ยวนะครับ ส่วนปุ่มล่างนะครับ ตรงนี้เหนือ power นิดนึงเนี่ย ตัวนี้จะเป็น ดี อาร์ นะครับ แต่เป็น ดี อาร์ ของคันเร่งนะ คือมันสามารถจะปรับได้ว่าคันเร่งเราอะเร็วมากได้น้อยแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวผมจะกดสุดแล้วลองปรับให้ดู อันนี้ช้านะครับ อันนี้เร็ว เร็วสุดนะ อันนี้ช้าสุด เร็วสุดนะครับ ประมาณนี้นะครับ มันอาจจะปรับได้ไม่ค่อยละเอียดเท่าไหร่นะ แต่ผมมองว่ามันก็พอใช้งานได้นะครับ ทีนี้ การเล่นรถสเกลเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเขาไม่ได้วิ่งเร็วนะครับ ผมก็จะปรับมาฝั่งโลนะครับ ฝั่งช้าสุด นะ แล้วก็ เดี๋ยวลองวิ่งดูนะครับ ก็ยังเร็วอยู่นะ อ๋อ รถเขาจะมีไฟท้ายด้วยนะครับ มีไฟท้าย มีไฟหน้านะครับ ก็สว่างมากอยู่เหมือนกันนะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะลอง ปรับแบบ ทิมนะครับ คือเราต้องการให้รถมันค่อยๆเคลื่อนตัวนะ แต่ว่าเราใช้ไกคันเร่งเนี่ย กรอคันเร่งเนี่ยมันยาก เดี๋ยวผมจะลองใช้ทิมมาช่วยนะครับ ก็คือตอนนี้ผมไม่กดคันเร่งเนี่ย รถมันจะเดินหน้าเองนะครับ พอผมกดถอยหลังรถก็จะถอยเลยนะ ก็ ไม่ต่างนะ ประมาณว่าเราจะเราจะกรอคันเร่งที่มือก็ได้ หรือว่าเราจะไปตั้งทิมก็ได้ ตั้งทิมเนี่ยเราก็คือไม่ต้องกด เรากดแค่ทิมเนี่ยมันก็จะวิ่งไปแล้ว เห็นครับ มันก็จะวิ่งเอง เนี่ยตอนนี้ผมตั้งทิมไว้อย่างเดียว รถมันก็จะวิ่งเองนะครับ เราก็คุมแค่ซ้ายขวาหรือว่าถอยหลัง แต่ถ้าเราแบบ จะคุมด้วยมือก็ ก็ปรับมาปกตินะครับ แล้วก็มากดที่ไกคันเร่งเอา ก็แบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะ ผมก็ไม่รู้ว่ามันเขาเล่นกันแนวนี้แบบนี้หรือเปล่านะ กับการเล่นรถสเกลนะครับ แต่คร่าวๆก็ประมาณนี้แล้วกัน อันนี้มันมันไม่ใช่ทางของผมอะ ผมเล่นไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่ แต่ว่ารุ่นน้องบอกว่ามันน่าจะเล่นสนุกดีนะ รุ่นนี้นะครับ อ่ะก็อันนี้ก็เอามารีวิวให้ดูกันคร่าวๆครับผม สั้นๆแค่นี้นะครับ มันเป็นสไตล์แบบเหมือนรถสเกลนะ แต่ว่ามัน มัน มันก็ไม่น่าจะเป็น อาร์ ซี นะ หรือมันใช่วะ มัน คือถ้าเป็น อาร์ ซี อ่ะ ในมุมมองผมอ่ะ มันไม่ควรจะมี ไอ้ตั้งศูนย์ตรงนี้ไง นึกออกปะ มันใช้โซ่ควบคุมอ่ะ ตัวนี้มันไม่น่ามีอ่ะ แต่เขามีมาให้นะครับ ก็ไม่รู้กันว่ามันมีไปทำอะไร เพราะว่าถ้าเป็น hobby ที่เป็น อาร์ ซี มัน มันไม่มีฟังก์ชันอันนี้นะ แต่ด้วย สิ่งที่เขาให้มามันก็ โอเคอยู่นะครับ มัน มันก็ดู มันก็ดูดีอ่ะ มันก็ดูดีอ่ะ เออ แต่เสียดายว่าชิ้นส่วนมันหักมาแล้วก็ เหมือนตรงนี้หลังคาเขาไม่มีมาให้นะครับ ไม่แน่ใจว่าเดิมๆมันไม่มีให้มาหรือว่า ผมได้มือสองแล้วมันมาไม่ครบ ชิ้นนี้คืออะไรวะ ขวานนะ ขวานแกะออกมาไงวะ งัดออกมามันคงแตกแน่ๆ เราอย่าไปยุ่งกับมันกันแล้วกัน เดี๋ยวมันจะแตกเอา มันก็เหมือนจะมี มีเบาะเนี่ย มันน่าจะเอาพวก figure อะไรมาวางได้นะครับ มันเหมือนเป็นที่โหนมั้งตรงนี้ ก็ประมาณนี้แล้วกันครับ รีวิว มาเหมือนแบบมาแบ่งกันดูมารีวิวให้ดูนะครับ หน้าตารถมันประมาณนี้นะครับ สเกลมันประมาณสักหนึ่งต่อสิบสองอ่ะ หรือหนึ่งต่อสิบสี่นี่แหละ ประมาณประมาณเนี้ย มันก็เล็กกว่าหนึ่งต่อสิบนิดหน่อยอ่ะ ส่วนข้างในผมไม่รื้อนะครับ เพราะว่า รื้อมาผมบอกเลยผมคงตอบไม่ได้ ไม่ ไม่มีพิมพ์เขียวด้วยของรุ่นนี้ คือไม่มีแมนนวลรุ่นนี้นะครับ ก็เลยไม่ ไม่อยากถอดนะ ไม่งั้นจะถอดรื้อให้ดู แต่ว่าผมไม่มี เดี๋ยวถอดแล้วประกอบกลับไม่ได้ แต่ สายสเกลคงชอบ น่าจะชอบอยู่มั้งครับ ผมว่ามันก็ดูสวยดีนะ มันก็ดูแบบเออ มันก็เจ๋งดีอะแหนบด้วย เออ แปลกดี ผมไม่เคยเล่นรถแนวนี้เลย อืม เป็นแหนบ เออ มันก็เข้าท่าดี โอเค ถ้าใครเคยเล่นก็ ลองพิมพ์มาบอกหน่อยว่าวิ่งเป็นไง work ไหมนะครับ มีอะไรก็เอามาเรามาแชร์ข้อมูลกันแล้วกัน <coughs> คลิปนี้ก็เดี๋ยวจะยาวไปครับ ไม่มีอะไรละ เอามารีวิวให้ดูนะครับ กับรถ คล้ายๆรถสเกลนะ jeep สเกลประมาณนั้น โอเค ชิ้นต่อไปเดี๋ยวรีวิวให้ดูอีกทีนึงนะครับ วันนี้ก็ไปก่อน ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ